Fidelity นะครับหรือผู้อำนวยการได้ออกมาบอกว่า Bitcoin เนี่ยจะเติบโตถึง 20,000 เท่าเลยทีเดียว อันนี้แหละครับทำให้ Bitcoin จุดประกายทีเดียว ให้ Bitcoin ราคาถึง 50,000 บาทในวันนี้ ฉะนั้นรายละเอียดเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราต้องไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ เนื่องจากว่าวันนี้ Bitcoin ก็มีการปรับตัวขึ้นนะครับที่ 50,000 ดอลลาร์ เนื่องจากว่า Bitcoin ก็ได้ปรับลงเหลือ 46,000 นะครับในช่วง ต้นสัปดาห์นะครับเนี้ยที่เกิดขึ้นนะครับ เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ก็ ถ้าพูดโดยง่ายก็คือว่าคนก็ยังตัดสินใจอยู่นะครับในตลาดทุนว่าเงินจะไปตรงไหนนะครับ แต่ตอนนี้ก็ฟันธงและตัดสินใจแล้วว่า Bitcoin จะไปต่อ และมันจะไปถึง 55,000 ดอลลาร์ได้หรือเปล่าในช่วง กลางเดือนของเดือนนี้นะครับ หรือเดือนกันยายน ฉะนั้นในตัวข่าวเขาก็บอกนะครับว่า เรื่องของ Bitcoin ได้พุ่งทะลุที่ 50,000 ดอลลาร์นะครับ ท่ามกลางความคาดหวังนะครับที่ Bitcoin จะทะลุแนวต้านที่ 51,000 ดอลลาร์ได้นะครับ ก็คือในช่วงของ 51,000 ดอลลาร์ถึง 55,000 ดอลลาร์นะครับ กราฟจากราคา Trading View ใน Time Frame นะครับราย 4 ชั่วโมงนะครับเขาเผยเห็นว่าราคา Bitcoin ต่อ USD นะครับได้พุ่งขึ้นทดสอบที่แนวต้านระดับ 50,000 อีกครั้งหนึ่งนะครับ เช่นเดียวกับในช่วงวันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นแนวต้านนะครับ และเป็นจิตวิทยาที่แข็งแกร่งที่ต้อง Bitcoin ต้องทะลุไปให้ได้นะครับ ถ้าเกิดทะลุไปไม่ได้ มันก็ปัดตกลงมาอีก และมันก็จะไม่ได้สร้างความแข็งแกร่งของราคานั่นเอง ฉะนั้นการพุ่งขึ้นนะครับในช่วงบ่ายของวันนี้ ก็คาดการณ์ว่าสาเหตุมาจาก คนที่ออกมาเผยมุมมองของ Bitcoin นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทนะครับการลงทุนระดับโลกอย่าง Fidelity นะครับ ว่ามีโอกาสเติบโตเพิ่มขึ้นอีก 20,000 เท่า จากระดับราคาปัจจุบันที่ทางสำนักข่าวนะครับได้รายงานไปก่อนหน้านี้ โดยนายจูเลียนนะครับทิมเมอร์ ถ้าสะกดผิดขอประทานอภัยนะครับ ผู้อำนวยการของ Global Macro นะครับที่ Fidelity นะครับได้คาดการณ์ว่า Bitcoin อาจ ทำฐานได้สูงถึง 1,000 ล้านดอลลาร์นะครับภายในปี 2581 หรือในประมาณอีก 20 ปีข้างหน้านะครับในขณะเดียวกันแอลคอยตัวอื่นนะครับมีการปรับฐานลงเล็กน้อยนะครับในชั่วโมงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น Cardano ADA ลด 2.3% นะครับ Ethereum หรือ ETH ประมาณ 1.2% Binance Coin นะครับหรือ BNB ก็ 0.9% และ Dogecoin นะครับ Doge ก็ 1.8% อย่างไรก็ตามต้องติดตามกันว่าในราคาล่าสุด Bitcoin จะไปเหนือระดับ 50,000 ดอลลาร์ได้หรือไม่นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นข่าวประมาณนี้นะครับที่ Bitcoin ต้องทดสอบเหนือระดับนะครับแต่ว่าผมมาดูในช่วงเย็นแล้วนะครับราคา Bitcoin ก็ปรับลงมาที่ 49,000 นะครับนั้น Bitcoin จะไปต่อได้หรือไม่นะครับเราก็ต้องมานั่งลุ้นกันนะครับในช่วงสุดสัปดาห์นี้และสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่ติดตามด้วยกัน แล้วเรามานั่งลุ้นกันว่า Bitcoin เนี่ยจะไปถึง 55,000 ดอลลาร์ก่อนวันที่ 15 ได้หรือไม่ถ้าไปได้นะครับกด 1 นะครับไปไม่ได้กด 2 นะครับ หรือว่าคิดเห็นอย่างอื่นก็กด 3 ได้นะครับหรือสามารถคอมเมนต์มาเพิ่มเติมนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin ได้นะครับ และสุดท้ายนี้นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องเรามากยิ่งขึ้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามีทั้งหมดหลายช่องทางด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่มนะครับโดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับกลุ่มนี้ นะครับต้องบอกก่อนว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับกลุ่มนี้ก็ช่วยแหละนะครับท่านในการลงทุนเพิ่มศักยภาพนะครับเข้าไปคุยกับเพื่อนๆในกลุ่มก็ได้นะครับแล้วก็ที่ปรึกษานะครับก็มีคนหลายคนที่เก่งในนั้นนะครับก็เข้าไปคุยได้เลยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ได้รับชมด้วยกันนะครับเราก็ขอบคุณอีกสปอนเซอร์ตัวหนึ่งคือ Signal นะครับกลุ่มนี้ก็พิเศษหน่อยนะครับก็ถ้าเกิดเข้าไปนะครับก็ยังฟรีอยู่ในช่วงนี้นะครับแล้วก็ ไอตลาดนะครับไม่ว่าตลาด spot นะครับตลาด future นะครับแล้วก็ เล่นรายวันเนี่ยเขาก็จะมีการรายงานแล้วก็บอกในนั้นแหละนะครับและสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ได้ติดตามด้วยกันและสปอนเซอร์อีก2ตัวด้วยไม่ว่าจะเป็น เรื่องของ Onson นะครับแล้ว Copycat จะเปิด Pre-sale เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนะครับและสุดท้ายนี้นะครับผมก็ฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็หวังว่า Bitcoin จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อื่นเลยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนรู้จักกับกลุ่มที่ชื่อ Bitcoin Signal กลุ่มที่บอกถึงการซื้อขายการเข้าซื้อในราคาที่เหมาะสม เพื่อให้ได้กำไรมากที่สุด ทั้งตลาด spot และ future รวมถึงมีการอัปเดตข่าวสารของ Bitcoin ใครสนใจผมยืนยันนะครับให้รีบเข้า เพราะว่าตอนนี้ในกลุ่มสามารถเข้าได้ฟรีอยู่ และตอนนี้เราก็ใส่ description ใต้คลิปนะครับ เราก็ไปหาลิงก์กันได้เลยและ QR code ตรงนี้